อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ staygrean Minecraft หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับวันนี้จริงๆมีข่าวสองข่าวสำคัญสำคัญจะมาแจ้งให้ทราบนะครับหนึ่งก็คือตอนนี้ staygrean ของเรามีเซิร์ฟ ARK เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนเหมือนกันนะพอดีอยู่ๆก็อยากทำเล่นๆเลยเปิดนะฮะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับลองไปดูที่ เว็บ staygrean ดอท คอม ได้นะจ๊ะเอาละต่อมานะครับทางขวาของเรานะฮะในอาทิตย์นี้นะครับเรามีกิจกรรมก็คือ Bake a Cake นะครับหรือว่ากิจกรรม มันเรียกว่าอะไรวะ ทำขนมเออไม่ใช่ขนมปังทำเค้กนั่นเองนะฮะจะเค้กอะไรก็ว่าไปนะฮะเค้กแข็งป่วยเค้กแข็งอะไรก็ว่าไปนะฮะอ่ะ ก็ใครที่ทำเค้กได้เยอะที่สุดนะครับคราฟออกมาได้เยอะที่สุดก็จะได้รับ chocolate cake hat ในเซิร์ฟ หนึ่งจุดแปด ของเราไปเลยนะครับออฟเทปซ่ามากนะฮะอีอีสุดยอดนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็มีการอัปเดต patch ใหม่นะฮะ ก็เพิ่มฟังก์ชันมาที่เพื่อนๆเห็นแล้วเนี่ยข้างล่างตรงหน้าจอเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวชี้ให้ดูตรงนี้นะครับ ก็เป็น mcsg Auction นะครับ Auction ก็คือการประมูลนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาเรียนรู้การใช้ระบบประมูลกันเลยดีกว่านะฮะก่อนอื่นนะครับอย่างที่เพื่อนๆทุกคนที่เข้าเกมมาใหม่หรือว่าไม่ว่าผู้เล่นต่างๆก็เอ่อผู้เล่นเก่าๆก็ตามนะฮะต้องดูตลอดทุกวันที่เข้าเซิร์ฟก็คือ Newbie Advisor นะครับหรือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัว ให้ quest เมื่อมีระบบใหม่มานั่นเองนะครับนี่ถ้ามีรูปตัวโน้ตขึ้นที่หัวแสดงว่ามีระบบใหม่อัปเดตเข้ามานะฮะควรเช็คทุกวันนะควรเช็คทุกวันนะครับก็กดเข้าไปครับอ่าวันนี้นะฮะเราจะมาทำ quest how to auction กันนะครับ how to auction กันก็กดห้าครับปึ๊บ รับ quest มานะฮะ กูกดไม่ติดมีคนอื่นแม่งกดแทรกนะฮะเวลากดก็ค่อยๆใจเย็นนะฮะ เขาก็จะถามว่าเจ้าอยากรู้เรื่องการประมูลใช่ไหมเราบอกใช่ yes นะฮะ yes ไปเลยนะฮะ yes ปุ๊บเขาก็ถามว่าการเข้าร่วมการประมูลต้องใช้คำสั่งอะไรนะครับแล้วก็มีการใบ้มาว่าให้พิมพ์ตอบ b จุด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 สองตัวนะฮะก็พิมพ์ไปนะครับ bid นะครับ bid อ่าโอเคถูกต้องนะครับผม ต่อมาคำถามที่สองการประมูลภาษาอังกฤษคืออะไรนะฮะ A แล้วก็มาจุดๆนะครับก็พิมพ์ไปครับ auction นะครับชึบ ปุ๊บโอเค ก็จะขึ้นว่า notynote ได้เรียนรู้เรื่องการประมูลแล้วนะครับผมแล้วก็ quest complete how to auction เรียบร้อยแล้วนะครับและหนึ่ง quest point ครับกับหนึ่ง written book นะครับ written book ของเราก็จะเป็นหนังสือที่เขียนว่า how to auction นะครับผม กดคลิกขวาดูครับคู่มือการใช้งานระบบประมูลนะครับอ่าคำสั่งต่างๆครับก็จะมีคำสั่งสำคัญนะครับก็คือ auction start นะครับผมเอจำนวนแล้วมึงจะมายืนเห่อหมอยอะไรกันนักหนาเนี่ย กูบินก็ได้นะฮะ เอาใหม่นี่ยืนนี่ เออ <laughs> ทำไมต้องให้ตะโกนทุกคลิปเสียใจมากนะฮะ Auction Start นะครับ ก็คือคำสั่งในการเริ่มประมูลของในมือนะครับผม แล้วก็จะมีเอ่อจะมี amount price แล้วก็ increment แล้วก็ auto win นะครับ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ increment นะครับ อ่า amount นะครับ ก็คือจำนวนของที่ต้องการจะประมูลนั่นเองนะครับผม price ก็คือราคาเริ่มต้นที่ต้องการนะครับ increment นะครับ คือการราคาต่อการประมูลเมื่อผู้ใช้ใช้คำเอ่อผู้เข้าร่วมใช้คำสั่ง bid นะครับ auto win ก็คือราคา buy out หรือราคาซื้อขาดนั่นเองนะครับผมนะ โอเค เรามาคำสั่งที่สองครับ auction info นะครับ ก็ดูว่าการประมูลที่กำลังดำเนินอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็เป็นการประมูลอะไรนะครับผม แล้วก็มี bid นะครับ amount นะครับผมก็ bid ก็คือถ้า bid เฉยๆ ก็จะตามจำนวนที่เราใส่เพิ่มเข้าไปใน increment นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใส่ตัวเลขเข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะเลือกได้ว่าเราจะต้องการ bid หรือว่าประมูลของที่กำลังประมูลอยู่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ Auction Cancel นะครับ ก็คือคำสั่งยกเลิกการประมูลนะฮะ แต่ต้องใช้ภายใน สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ Auction พิมพ์ start เอ่อพิมพ์ Auction Start เข้าไป โอ้ย ลิ้นกูเป็นไรเนี่ย พูด <laughs> วกวนมึน ขอโทษนะฮะ มึนอยู่นะครับ แล้วก็ต้องใช้ใน spawn เท่านั้นด้วยนะฮะในนี้ลืมเขียนบอกนะครับ ต่อมา Auction Queue ครับ ดูว่ามีจำนวนการประมูลอะไรอยู่ในคิวบ้างนะครับผมนะการประมูลนั้นจะมีสูงสุด ห้า คิวนะครับ การประมูล หนึ่ง ครั้งจะใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาที จริงๆ ตอนนี้เหลือ ห้า นาทีแล้วนะขี้เกียจแก้นะฮะช่างมันนะครับ การประมูลแต่ละครั้งผู้ที่ขายจะต้องจ่ายภาษีให้เซิร์ฟเวอร์เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าขายสำเร็จนะครับ โอเค เรามาลองกันดีกว่านะครับ สมมุติผมต้องการประมูลประมูลอะไรดีเนาะอ่าผมต้องการจะประมูล เดี๋ยวก่อนนะ เอาของเทพๆมาประมูลอันหนึ่งนะครับอีอีสมมติผมต้องการจะประมูล หัว หัว ไม่เอา ไม่หัวดีกว่า เอา อะไรดีอะ หัวหมูแล้วกัน I'm not a bacon ที่แถมจากเสื้อที่หมดไปแล้วมาหนึ่งอันนะครับ อ่า เสร็จแล้วผมก็พิมพ์ auction queue ดูก่อนว่าคิวเต็มไหมนะครับ ตอนนี้มีสองคิวนะครับ คิวหลังจากนี้คือหนึ่ง slot legging กับ Infernal Helmet หนึ่ง slot นะครับ อ่า เวลาอยากรู้นะฮะว่าของเนี่ยที่เขาประมูลอยู่เนี่ยออฟอะไรนะฮะ ให้กด enter นะครับ แล้วก็ชี้ในเอ่อในแชทได้นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมนะครับผม โอเค เราเริ่มกันเลยครับ auction start นะครับผม แล้วก็ของที่อยู่ เราต้องต้องไปชี้ของที่อยู่ในมือเรานะ เห็นไหมผมจะเลือกอยู่ที่หัวหมูนะครับ ต้องจับต้องถือไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนเข้าไป ผมมีหนึ่งอันนะครับ จะพิมพ์หนึ่งหรือพิมพ์อก็ได้นะครับผมพิมพ์หนึ่งไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็ มันมีอะไรนะ increment ใช่ไหมเอ้ย start ก่อน ผมขอเริ่มที่ หนึ่งพัน เอส จี นะครับ แล้วก็เอ่อ slash bid แต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มครั้งละพันนะครับ แล้วก็ auto win นะครับ buy out ผมพอใจที่จะขายในราคา หนึ่ง ล้าน เอส จี นะครับ ปริ้งเรียบร้อยครับ ตอนนี้มันก็เข้าไปอยู่ในคิวเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม I'm not a bacon นะครับ ของเราอยู่คิวที่สามนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็ จะมาดูกันฮะ ว่าเราจะประมูลของของเขายังไงนะครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องมีเงินเพียงพอในตัวเราก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะ อ่ะ ก็ดู mcsg Auction ดูว่าใครเป็นผู้ประมูลนะครับ ก็คือเทพซาปังปอนั่นเองนะครับ ประมูลอะไร ประมูลคันเบ็ดของหนูหนึ่งอันนะครับผมแหมเหลือเวลาอีกสองนาทีห้าสิบเก้า เออหนึ่งนาทีห้าสิบกว่าวิเนี่ยนะฮะ ตอนนี้คนที่ประมูลสูงสุดคือเด็กคุณเทพคุงนะครับ ด้วยราคา สามพันห้าร้อย เอส จี นะ สี่พัน แล้ววรรณไฟเพิ่งประมูลไปนะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมให้กด Auction Info นะครับ อีอีมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ชี้ดูได้ด้วยว่าคืออะไรนะครับ อ่ะ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือ ตอนนี้เนี่ย เราพิมพ์ slash bid แต่ละครั้งนะครับ มันจะเพิ่มจากจำนวนปัจจุบันอีก ห้าร้อย นะครับผม นี่ เห็นไหมนะ สมมุติตอนนี้ ห้าพัน นะครับ ผมก็ slash bid ไป ก็จะเป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับ เห็นไหม เขาก็จะเอาเงินของเราออกไปก่อนเลยนะครับ จะเอาเงินของเราออกไปก่อนนะครับ มีคนประมูลแข่งปุ๊บ ผมเอา หกพัน เหรอ หกพัน เหรอ ผมจัดให้เลยนะครับ บิด แปดพัน เลย นี่นะ ก็จะได้ แปดพัน เห็นไหม แต่มันต้องเยอะกว่าจำนวนปัจจุบันนั่นเองนะครับ เออ คราวนี้นะฮะ ก็รอหมดเวลานะครับ เราก็สามารถทำการ ถ้าเราชนะ ถ้าเราเยอะที่สุดนะครับ เขาก็จะ ส่งของมาให้เรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะออฟไลน์หรือออนไลน์อยู่ก็ตามนะครับ แต่สมมติมีคนประมูลตัดหน้าผมนะ เฮ้ย สิทธิกรแทนประมูลตัดหน้าพี่ทีนึงดิ เออ เร็ว แต่ช้านะครับ อ่า เห็นไหม แปดพันห้าร้อย ผมก็จะได้เงิน แปดพัน กลับคืนมานั่นเองนะครับ ยินดีด้วยสิทธิกรนะครับ ที่จะซื้อคันเบ็ดในราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อ่ะ ประมูล ประมูลคืนนะครับ ประมูลคืน เหลือ ยี่สิบแปด วินะครับ เราก็รอหมดเวลานั่นเองนะฮะ เออ เดี๋ยวเรารอหมดเวลานะครับ นี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ณ วันนี้นะครับ อุ้ย เสียงไมค์ใครลั่นนะฮะ น่าตกใจนะครับ เอ้า แล้วใครแซงกูล่ะ กูจะประมูลอ่านหมื่นหนึ่งนะฮะ เทพซาบางปอน ใครประมูลอีกขอให้หดสองเซน มึงกล้าหดมึงก็เอาดิ นี่ครับ เห็นไหม เขาก็จะขึ้นว่า ชื่อของเราชนะการประมูลนะครับ สำหรับคันเบ็ดของหนูหนึ่งอันเนี่ย โดยการ ประมูลไปที่ หนึ่งหมื่น เอส จี ครับ อ่า แล้วคนที่โดนหักนะครับผมก็คือเขานะครับ เขาก็โดนหักไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น เอส จี นั่นเองนะครับผม โดนหักไปเท่าไหร่เมื่อกี้เทพซ่าบางปอน ห้าร้อย นั่นเองเขาก็ได้เงินแค่ เก้าพันห้าร้อย นะครับผมโอเคหวังว่าคงจะเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่างๆก็ลองมาเฮฮาปาร์ตี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมอาจจะไม่มีคลิปแนะนำตั้งแต่ต้นนะสำหรับเซิร์ฟ หนึ่งจุดแปด นะฮะแต่ผมแนะนำว่าทุกครั้งมาคุยกับ Newbie Advisor และทำ quest ก่อนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะไปแล้วดีกว่า เจอกันรอบหน้า บ๊ายบาย all อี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 